การใช้รากฟันเทียมกับทันตกรรมชะลอวัยเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่ง อย่างที่เล่าให้ฟังว่าโครงสร้างของใบหน้าเนี่ยประกอบด้วยกระดูกและฟัน ถ้าฟันสูญเสียไปทางเลือกของการใส่ฟันมีหลายแบบ รากฟันเทียมก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งในการที่จะบูรณะฟันที่สูญเสียไป คราวนี้มันจะมาสัมพันธ์กับทันตกรรมชะลอวัยยังไง แน่นอนอย่างที่เราพูดไว้ ถ้าเรา maintain โครงสร้างความสมบูรณ์ของกระดูกและฟันได้เหมือนเดิม ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเสริมให้หมอที่ทำในเรื่องของความสวยงามของ soft tissue ก็จะทำให้การทำงานของเขาเนี่ยดีขึ้นด้วย รากฟันเทียมเป็นตัวที่ใส่ลงไปในกระดูก จากนั้นเนี่ยรอเวลาที่เหมาะสมแล้วถึงจะใส่ครอบฟันขึ้นมา ดังนั้นเมื่อเราบูรณะฟันให้กลับมาคนไข้ก็จะมีโครงสร้างสัดส่วน proportion ของใบหน้าที่สมบูรณ์เหมือนเดิม รวมถึงการบดเคี้ยวที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของการพูดนะครับ ทุกอย่างที่สมบูรณ์กลับมาแบบเนี้ยก็จะส่งผลให้ร่างกายเนี่ยมีสุขภาพที่ดี อัปเดตเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ เชื่อมสู่องค์ความรู้และความก้าวหน้าระดับสากล ติดตามแลกเปลี่ยนความรู้แบ่งปันงานวิจัยได้ที่ Facebook Page Dr.Atiphan กดไลค์กันเลยนะครับ